ใหม่ๆ เลยนะ จับขึ้นมาเนี่ย คุณก็ต้องกาดน้ำกาดท่าเลยแล้วนะครับ พอมันเริ่มออกกำลังดี พอมันเริ่มกินข้าวเปลือกดีแล้ว กินข้าวเปลือกดีนะ เน้นว่ากินข้าวเปลือกดีแล้วนะ ส่วนใหญ่อะ ไก่ที่จับขึ้นมาใหม่ๆ เนี่ย มันจะไม่ค่อยกินข้าวเปลือก นึกออกใช่ไหม คุณก็ให้มันกินข้าวกินปลาดีก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มออกกำลัง ออกกำลังไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จากน้อยไปหามากนะครับ แล้วก็ลองกาดน้ำกาดท่าดีแล้วอะไรแล้วเงี้ย วันไหนมาลาว ประมาณเดือนหน้าครับ ประมาณเดือนหน้า แล้วก็เตะดูสักหน่อยหนึ่ง เอาเท่าที่ได้นะ อย่าเอาเป็นอันนะ เอาเท่าที่ได้ เอาเท่าที่ได้นะครับ เตะกับไก่นวมหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้ไก่นวมจิกมั่งอะไรมั่งเงี้ย เตะดูแวว พอเราชอบแล้วเราจับเลี้ยงแล้วเนี่ย จะได้ 5 นาที 10 นาทีเอาเท่านั้นนะครับ เตะเพื่ออะไร เตะเพื่อให้มันสู้ไก่ พอมันสู้ไก่แล้วอะไรแล้วเงี้ย เราก็จะเลี้ยงง่าย ทีนี้เราก็จะเริ่มนวมได้แล้วนะครับ นวมสักสองยกสามยก แล้วแต่คนนะครับ ดูพอมันแข็งแรงหน่อยเราก็เอาเริ่มไปปล้ำ ปล้ำก็คุณก็ต้องเอาเท่าที่ได้นะ อย่าไปดันเป็นยกนะ ถ้าได้ยกก็เอายก สมมุติได้อันแล้วทีนี้เราจะเลี้ยงง่ายแล้ว คุณก็เลี้ยงต่อเนื่องไปได้แล้วทีนี้ อาจจะเตะนวมใจเย็นๆ หน่อย เตะนวมอีกสักสองยก สามยก สี่ยกก็แล้วแต่คุณเถอะ อยู่กับความใจเย็นของคนน่ะ ไปปล้ำผิวเดียวกัน ได้อันเอาอัน ได้สองอันเอาสองอันเลยทีนี้นะครับ ได้งานแล้ว ให้มั่นใจก็สองอันอีกทีก็หวดสามอันเลย ง่ายๆ แค่นี้แหละ เมื่อกี้ถามเข้ามาเยอะเลย เดี๋ยวผมเลื่อนก่อน